ไม่ขำ หนึ่งมาฬิศถูกบิดเบือนขายที่ดินพ่อแม่ ยี่สิบ ล้านประทังชีวิตค่ะ หลังอดีตพระเอกละครจักรจักรวงวง หนึ่งมาฬิศได้เข้าไปโพสต์ฝากขายที่ดินมรดก ยี่สิบ ล้าน ผ่านทางแฟนเพจมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการฝากร้านที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้สิทธิ์ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้า ตลอดจนธุรกิจของตนเองในช่วงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดตอนแรกกะจะฝากขายขำๆไม่ซีเรียส แต่พอเริ่มเป็นข่าวก็เริ่มจะไม่ขำแล้ว เพราะว่าข่าวนั้นเริ่มถูกตีไปไกล ทำให้เจ้าตัวได้โพสต์อธิบายอีกครั้ง พร้อมอธิบายว่ากลับมาอีกครั้ง ผมหนึ่งศิลปศาสตร์ เอกละครรุ่นสาม รหัส สามหนึ่ง เนื่องจากมาลงขายที่ดินในเพจนี้เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนแบบขำๆ เพราะอยากมีส่วนร่วมในตลาดนี้บ้าง หลังจากอ่านมาหลายวัน ส่วนเรื่องที่ดินจะขายได้ก็ดี ขายไม่ได้ก็ไม่ซี และได้รับการทักทายจากพี่น้องในตลาดนี้มากมายจนมีสื่อออนไลน์ช่วยนำไปลงข่าวในโซเชียลต่อให้เมื่อวานนี้ มาวันนี้สำนักข่าวอื่นได้นำข่าวไปบิดเบือนต่อยอดไปอีกไกลมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจพ่อค้าผิด เลยขอเข้ามาชี้แจงว่าไม่ได้เป็นไปตามข่าวนี้นะครับ